วยนะครับ
อันนี้ตัดผมเพื่อรายการนี้ไหมครับ
อืม
เพื่อรายการนี้
ครับ
อืม
อายุเอ่ออย่างที่ผมพูดแล้วจริงๆนะครับว่าเวลาที่เราสังเกตมีนเนี่ยเราจะดูเหมือนมันเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสูงวัย
เขาว่าเจ๊เป็นหญิงชรา
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเนี่ย
ใครเห็นก็จะแบบมี
ทุกคนทำร้ายไม่จริง
อายุเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วมีน
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองนะฮะกรีนแล้วฮะ
กินยี่สิบเอ็ดครับผม
โอ้โห
แต่หน้าไปแล้วค่ะ
แต่แต่เกิน
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยอันนก
ใจเร็วมากเลยอยู่ในท้องคุณแม่นานไหมครับตอนตอนคลอด
กินอยู่ครบกำหนดฮะเก้าเดือนแล้วก็ออกมาครับ
คลอดนะอ๋อ อืมฝากถึงผู้หญิงที่กำลังจะตั้งท้องทุกท่านนะครับว่าช่วงท้องไส้เนี่ยดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ
คิดว่ากินลาดีกว่าไหม
ไม่
อายุอายุก่อน
เก้าอี้อย่าล้างไว้ดูสิมันล้างเอาไว้นะเจ๊
โอ้
โอ
ย
แกก็เพอเจ้อนะ
อ่ะอ่าเมื่อกี้ปอพูดถึงสองคนไปแล้วให้สองคนพูดถึงปอบ้างนะครับอยู่ในบ้านทำไมถึงเรียกเขาว่าเด็กนรกใครเรียกฮะ
ความจริงเขาเรียกกันหมดนะ
คือจริงๆอะค่ะตอนแรกที่รู้จักกันตอนร้อยคนนะคะคิดว่าน้องปอเป็นเด็กแบบบ้านๆไม่มีพิษไม่มี
ฮะ
ซื่อๆใส
ภัย ซื่อๆเหมือนกันที่ทุกคนคิดเนี่ยแหละค่ะเหมือนกันที่ทุกคนคิดเนี่ยแหละค่ะ
คือความจริงก็เป็นอย่างนั้นเป็นคนอย่างนั้นแต่คือแบบไม่เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม
ไม่จริง
ๆอ้อยอ๋อ
แล้วจนแบบว่ามันจะมีบรรยากาศในโต๊ะอาหารนะคะที่เราจะแบบคุยกันตลอดเงี้ยปอเขาก็จะเริ่มมีการจิกกัดคนอื่นเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ อืม
คือเขาจะไม่ค่อยเป็นตัวเปิดแต่เขาจะเป็นตัวตามคือมีนอาจจะเป็นตัวเปิดแบบพอเห็นใครปุ๊บมีนก็จะแบบ
อืม
มันน่านักอะไรอย่างเงี้ยปอก็จะเป็นตัวตามนะคะแล้วก็คนที่มักจะโดนทำร้ายก็ไม่ใช่ไกลดิฉันนะคะก็เนี่ยค่ะ
อืม
ผู้หญิง
ครับ
กินกินมักจะโดนทำร้ายเสมอ
เขาเขาทำร้ายอะไรเราครับ
เยอะแยะนะเห็นว่ากินเป็นคนอย่างนี้ก็ความจริงก็ไม่ค่อยจะสู้คนเท่าไหร่นะฮะ
โอ้ย
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเป้าให้เขาโจมตี
อืมเป้าใหญ่ด้วยนะ
เออ
เป็นเป้าเขาเรียกว่าเป้าเบอเริ่มหมายถึงว่าเป้าเนี่ยเป้าตัวใหญ่เป้าเบอเริ่ม
ตาตาตา อ๋อครับผม
ครับ
นะฮะก็ก็อย่างที่บอกไปว่าคือในบ้านเนี่ยเจ๊ต้องเล่าก่อนว่าเราจะมีเด็กเป็นของตัวเองกันอ่าอย่างกินนี่ก็จะกินกับเจ๊มีนก็จะมีมีลูกบอสมีน้องบอสเด็ก
อ่า เลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็ก
น้องบอสเด็กผม
ผมเด็กผมเด็กเจ๊
นี่ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเข้ารับเข้าสังกัด
ไม่มีใครรับเข้าสังกัดคือส่วนใหญ่เวลา
ไม่งั้นล่ะ
คือตอนแรกก็เอาอยู่ตอนแรกก็เอา
น้องๆตอนแรกอ้าวตอนแรกฉันนี่บอกว่าตอนแรกนี่ก็เด็กฉันเด็กฉันเข้าเข้า
จะใช้คำว่ารับรับเข้าสังกัดดีกว่า
อ่าเป็นผู้หญิงอย่าใช้คำว่าเอา
สังกัด
เอออย่าอย่าอย่าพูดว่าเอาเข้าสังกัดนะ
เราเรารับรับเด็กเข้าสังกัด
ขอประทานโทษค่ะรับเข้าสังกัดก็บอกว่า
ครับผม ฮะ
นะฮะ
นี่นี่เด็กเด็กฉันเด็กฉันแต่พออยู่ๆไปสักพักนึงไม่ใช่แล้วไง
อืม
ก็คงต้องต้องปล่อยออกไปจากบ้าน
เขาแว้งกัดกันทุกวันนะฮะ
เว้ย
สุดๆนะฮะ
ค่ะ
ไม่นะครับไม่ไม่จริง
แก
ที่พี่เลี้ยงไว้ที่บ้านไอ้ที่กินเลี้ยงไว้ที่บ้านนี่กินว่ามันยังภักดีกับกินมากกว่าน้องปอ
เลี้ยงไว้ที่บ้านคืออะไร
อืมกินกินกินคงจะเลี้ยงนกเงือก
นกแก้วนกแก้ว
ไม่แบบประเภทเดียวกันประเภทเดียวกันเลี้ยงเลี้ยง
นกเงือกไว้ที่บ้าน ฮะ
ใส่นกยูง
แรงมาก แรง นะคะก็หรือพอหลังจากตอนที่อยู่ในบ้านก็เริ่มสัมผัสนิสัยกันแล้วว่าเออปอเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแว้งกัดคนอื่น
ครับ
พอออกมานะคะพอมันมีกล้องเราก็เริ่มชัดเจนแล้ว
ชัดเจนมาก
ตัวตนเริ่มชัดเจนแล้ว
ตั้งตั้งกลุ่มตั้งกลุ่มละ
จนจนกระทั่งแบบว่า ตอนแรกๆเนี่ยสิบสองคนจะได้ไปทำงานด้วยกันอยู่เจอกันทุกวันไงคะ
ฮะ
อืม
พอช่วงหลังๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เจอกันก็จะแยกกันเจอ
อืม
วันดีคืนดีถ้ามีนว่างเนี่ยค่ะมินก็จะจะจะคิดถึงกัน
ก็จะมีความคิดถึงกัน
ชวนเข้าออฟฟิศ
ไม่ค่ะมินมินก็จะบีบีไปหาปอบอกเออปอเราคิดถึงกินจังเลย
ไม่ฮะไม่ อ่า
เราไม่เจอกินเราก็จะชวนพอเจ๊จริงผมก็คิดถึงปุ๊บพอเราคิดถึงใช่ไหมคะเราก็จะมาอยู่ในห้องเดียวกัน
อืม อืม
แล้วก็ลากกินเข้ามา
รักอันนี้ต้องเล่าก่อนว่าคุยบีบีนะ
คุย
คุยเป็น
คุย
บีบี
อ๋อ
บีบีนะฮะคุยบีบี
อ่า
เดี๋ยวจะงงว่าอยู่ในห้องเดียวกันมันมันโจ๋งครึ่มมันโจ๋งครึ่ม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือคุยผ่านบีบี
คุยคุยผ่านบีบีก็
อ่า
มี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 ปอแล้วก็ลากกรีนเข้ามาด้วยเราทำอะไรคะเราก็ลุมด่า
อ่า ทำอะไรครับ
ลุงด่า
กรีนค่ะ
อ๋อ
พี่กรีนชอบพวงหรีดสีอะไรอ่า
อ่ามาอย่างนี้พี่กินเอาดอกไม้ไหมเอาอะไรดีดอกไม้จันทร์ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่เราก็จะทำร้ายกัน
มากันเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วไม่พอนะคะถ้ากินยังไม่ได้อ่านเราจะทำไงเราต้องโทรไปบอกกินดู
อืม
กิน
บีบีด้วย
เพราะไอ้บีบีเนี่ยถ้าอ่านแล้วมันก็ขึ้นคำว่า
เก่งตรงนี้แหละ
R ข้างหน้า
ฮ่าใช่
อ่า
ใช่ไหมฮะอ๋อ
กินก็จะขึ้นตัวดีกินก็จะไม่อ่านบางทีเห็นมาส่งรู้แล้วว่าส่งมาด่าแต่ว่าคือเข้าใจไหมคะว่าสองคนนี้เขาไม่มีอะไรทำ
อ่า ไม่อ่านให้มันอึดอัดเล่น อ่า
อ่าก็จะแต่ว่าก็มีการโทรมารบกวนบอกกินเปิดบีบีเดี๋ยวนี้อ่านบีบีทำไมเราไม่มีอะไรเอออ่านเลยอ่านเลยก็เปิดขึ้นมาโอ้ด่าทั้ง
อ่า
chat log เลยฮะ
เออ
ด่ากันตลอด
นี่ก็คือสองคนนะที่สนิทกับปอ
ครับ
มากที่สุดนะครับ เป็นพี่